แม่นเราสิมักลืมเนี่ย
เอาม่อนมาให้ม่อน
เราสิมักลืม
ให้ขึ้นมาเท
บ่เดี๋ยวมันจะบ่พอ
บ่พูดถึงว่าบ่พูดขา
คือว่า บ่คนมันให้
ได้เลย เออ
บ่ขาดหรอก
บ่พูดเรื่องเนาะ
นี่ล่ะ
รอน้ำก่อนเลย ปล่อยน้ำความไปเลยขันสี่โมงแล้ว
ที่มึงนั่น
เอาไปจ้างคนมาเก็บที่เก่าเลยเนี่ย
ปล่อยใส่เลย
บ่ชั่วไว้มื้ออื่นแต่ว่ามันมันมื้อฮื้อนี่ชั่วแท้
ขันบ่ชั่วบ่ปล่อยเลย
ซึ่งมันเป็นมื้อวานกับมื้อนี้มันมีไหมอากาศเป็นแบบนี้ไหม มันก็เลยเป็นจังไงบ่
เดี๋ยวเนี่ยแล้วจ้า ทางท่าน
อาจอาจจะเป็นมื้อฮื้อมื้อฮื้อชั่วครับมื้ออื่นนี่บ่แน่
มันก็เก็บไว้ตัว
เราพอดีต้นอื่น
โอ้เก็บไว้ขังไว้
บ่ออกมามาฟังไว้มือหื้อก็ยังบ่เฒ่า
เนาะมันบ่ทันได้หัวมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันนั่น มือขันเสียมือเงื้อมืออื่นเขาจังปล่อยก็ได้ มันดีท่านบ่ล่ะมันมันนี่สุด
เออแดงจึงเนี่ย
มันบ่ไปเทียนก็บ่
งามบ่ยาก
ต้ม
ปรุงไว้น้ำเนาะ
ห้ามบ่กุ้ง
ยามอยู่มันมันทางแดงหมด
มันเห็นไปไทยหลายติ
ต่อไปมันตัว
เดี๋ยวห้าสิเจ็ดก็ถึงใส่เนาะ
มันเกินอะไรเนี่ยแม่มันเกินถึงเลย
เอาถึงสร้างโน่น
อืมเกินแต่
บ่เกินดอก
บ่เกินดอกแค่เดียวละ
สร้างเลยดิ
เอาไปโลดเหลือเท่าใดก็เท่านั้นละ
ไอ้มันมันที่หกเดือนแล้วมันบ่นี่
หกเดือนนี่
เอาวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่หกเดือน
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี่
เออ
เออ
มันหนักเลย อยู่ไปมันก็มีลูกหรอกเนาะ
แข็งไปเรื่อยเนาะออกไข่ออกยังไปนั่นละ เอามายกมา
เออแต่ว่า
เอามา
แม่มันเต็ม
ยังในงานมาถาดห่อเขาสั่งหยุดเลยบ่
โอ้ยมันหล่นนั่นแล้ว
โอ้ยมันเกินแบบหลายโลนะ
เกินแล้ว
เอาออกใส่ท่าที่พูดเลย
ขาดไป
คืออันไม่ได้แสดงต่อซ้ำ
เป็นสุดท้าย
เขาหยุดก่อน
เออเขาสร้างหยุด
<laughs>
ไปอยู่ขึ้นสุดท้ายก็เลยยังบ่ได้ ย่างเล่นนี่ซื่อ
เออ
ที่อัน มันทั้งชี้ซาเล้งเอาไปเจอมันเย็นผลทั้งอันของโฮมพร้อม แม่อิน
เอา เอาแล้ว
พอแล้ว
อันมันเลียเอาบ่นี่
ไม่ยินตัวหนึ่งตั้งทับขึ้นมา
ฮะ
อันมันเลียนี่
รถเรือกับใครคนงานแล้ว
นี่มันทับขึ้นมา
ก็เอาไปบ้านนี่สิเท่
โอ้ยแต่แซ่บเลย
อย่าพึ่งไอ้พึ่งจะเท่ไว้หลายนี่
มันหลายวะคัน
ว้ายเดี๋ยว
ดึงกันดึงกัน
ไม่พอหาโลดหรอก
เอาเอาเอาไม่เอาละ
นั่นโน่นน่ะไม่จาน
เอาลงเอาลงเอาลง
เอาแต่สั่งเอาตัวนี้ลงจะกันยังสั่ง
เอานั่นลงไหม
บอกอันนี้ไปเลยครับอันนี้ไปเลยอันนี้ไปเลยบ่เกี่ยวเพราะว่ามันเกินตาทางแล้วเดี๋ยวต้องสร้างไม่ตอนนั้นทีมพูดนะ
แบกไปเลย
อ่า
จะมาเทศกันว่าในฟังมาถึง
เอาหน่อย
ตัวเดียวมันก็ขาดดอก
นักแต่ละ
อันนี้แค่โลกขึ้น
หก หกมาถึงเจ็ดเอาหกสิบกับหกโอเคครับเอา
ไป
แต่ยาจะแบกของคนมา
มาแต่เดี๋ยว
เอาดูบรรยากาศที่ฟาร์มก่อนครับ
เราความไปได้ไหนเหรอ
แม่นบ่กูนี่
สิว่าแม่นบ่
โอ้ยเกือบจะของไงจำบ่ได้นี่ละ
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวัน พฤหัสบดีนะครับที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายสบายนะครับ วันนี้ผมข้ามมาที่อำเภอห้วยเม็กนะครับหลังจากเมื่อวานนี้อยู่ที่ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด วันนี้มาที่ฝั่งห้วยเม็กนะครับก็เป็น รอยต่ออีก ที่หนึ่งนะครับที่มีการเลี้ยงกุ้งกำการเป็นจำนวนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของเขื่อนลำปาว นะครับอยู่ที่บ้านโคกกลาง หมู่สี่ ตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กนะครับ โคกกลางมีสองหมู่นะครับโคกกลางหมู่สี่ กับโคกกลางเหนือนี่หมู่ห้า นะครับ อ่าดูกันก่อน อันนี้ก็ย่าย
มีสามหมู่ค่ะ
สามหมู่ หมู่เอียงอีกหมู่หนึ่ง
หมู่หก
หมู่หกก็ใส่
แต่นั่นเด็กน้องสมบูรณ์ บ้านเดียวกันไหมนี่
โอ้ โอ้สามหมู่บ้านหมู่สี่ห้าหกว่ะ อ๋อหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์ อึด อ่ะโอเคครับผม
เออ ขึ้นหนักเถอะวะ
เดี๋ยว ฮะ <laughs> กระตาอมน้ำเนี่ย เอาครับ หกสิบกับหก อ่ะ อ่าโอเคครับผม อันนี้อยู่ตรงท้ายหมู่บ้านนะครับท้ายหมู่บ้านโคกกลางหมู่หมู่สี่นะครับ ท้ายหมู่บ้านนะครับผม อ้าว ปิยะนะครับสุขใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์ครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้าน โคกกลางหมู่สี่นะครับโคกกลางเหนือจะเป็นหมู่ห้านะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่โคกกลาง หมู่สี่ตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับย้ายฝั่งมาที่อำเภอห้วยเม็ก หลังจากเมื่อวานนี้อยู่ที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดนะครับ ก็นะครับวันนี้กุ้งก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็กลางๆนะครับผม ก็จะออกตัวเมียเยอะนะครับสีแดง นะครับก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็ประคองไว้ก่อนนะครับขอแค่มีกุ้งนะครับป้อนตลาดแล้วก็ส่งสาขา เพื่อให้ผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะครับก็ไม่ถึงกับใหญ่มากถามว่าเมื่อวานกับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้จะตัวใหญ่กว่านะครับส่วนวันนี้ก็เป็นพอไปได้ แต่ว่าไม่ถึงกับใหญ่นะครับแต่ว่าอายุกุ้งเนี่ยก็ห้าเดือนแล้วนะครับเจ้าของฟาร์มแจ้งว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภา จะครบหกเดือนนะครับก็ห้าเดือน ปลายๆแล้วนะครับจะหกเดือนแล้วเอา ก็ห้วยเม็กนะครับก็จะมีที่บ้าน เลี้ยงกุ้งก้ามกรามเนี่ยก็จะมีที่บ้านโคกกลาง หมู่สี่ โคกกลางเหนือหมู่ห้า นะครับส่วนหมู่หกเนี่ยจะเป็นบ้านโนนสมบูรณ์นะครับก็ บริเวณสามหมู่บ้านนี้ก็จะมีอาณาเขตติดกับเขื่อนลำปาวนะครับก็จะมีการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามมีการเลี้ยงปลานิลในกระชังเยอะมากนะครับผมอ้าวขออนุญาตครับไปส่งกุ้งก่อนนะครับส่วนวันนี้นะครับก็อยู่ที่ ร้านอาหารเวนาจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ ที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับสองที่ด้วยกันที่จะไปส่งในวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ